อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ Welcome to English class Muslimin. Today we are going to study Unit 6 Lesson 1 on page 111 to 114 วันนี้นะครับเราอยู่ที่ unit ใหม่นะครับนั่นก็คือ unit ที่ 6 นะครับในหน้า 111 ถึง 114 นะครับใน unit ที่ 6 นี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยวครูมีภาพนะครับเนี่ยภาพนี้นะครับให้นักเรียนดูนะครับWhat do you see about the picture? นักเรียนเห็นอะไรบ้างนะครับในรูปนี้ เห็นเป็นมีนกแก้วใช่ไหมครับ parrot นะครับมี cat, rabbit, mouse, two mouse, two mice, a dog, no, two dogs, and cat, another cat แล้วก็ goldfish ใช่ไหมครับสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ประเภทไหนครับนักเรียนเป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงภาษาอังกฤษก็คือ pet นะครับเราจะเรียนเรื่อง my pet นะครับสัตว์เลี้ยงของฉันนะครับนักเรียนเปิดหนังสือนะครับหน้า 111 ถึง 112 นะครับ 111 เนี่ยจะเป็นชื่อของ unit นะครับ my pet นะครับทีนี้ 112 นะครับก็จะเริ่มต้นด้วย listen and say นะครับฟังแล้วก็พูดตามนะครับทีนี้มาดูนะครับบล็อกที่ 1 นะครับช็อตที่ 1 นะครับ
Unit 6, My Pets. Track 25. First try.
Number 1. Listen and say.
Look, Sue, what's that?
Let's go and see.
ช็อตแรกนะครับสองคนคุยกันนะครับคุยคนละประโยคนะครับคนแรกบอกว่า look Sue, look Sue, what's that? Sue ดูนั่นสินั่นอะไรนะครับนั่นอะไรนะครับนักเรียนอ่านตามครูนะครับ repeat after me. Look Sue, what's that? ต่อไปซูก็บอกว่า let's go and see. Let's go and see. Let's go and see ก็แปลว่าไปดูกันไปดูกันนะครับทีนี้
Is it a dog?
Is it a cat?
ทีนี้เด็กสองคนนะครับก็เข้าไปใกล้ อีกนิดหน่อยนะครับใกล้นิดหน่อยนะครับไม่ได้ใกล้มากนะครับแล้วก็ ผู้ชายนะครับก็บอกว่า is it a dog? Is it a dog? นะครับก็คือ นั่นหมาใช่ไหม แล้วก็ผู้หญิงบอกว่า is it a cat? นั่นแมวใช่ไหม นะครับ สองคนเนี่ยมอง คนละแบบนะครับมองเป็นสัตว์ คนละตัวกันนะครับผู้ชายมองเป็นสุนัขนะครับ ผู้หญิงมองเป็นแมวนะครับตัวอะไรกันแน่นะครับ ทีนี้มาอ่านตามครูอีกรอบนะครับ Is it a dog? ผู้หญิงนะครับ Is it a cat? ต่อไปช็อตที่3นะครับ
It's a puppy. Let's take it home.
ประโยคเดียวนะครับช็อตที่3ก็คือพวกเขามา เข้ามาใกล้เลยนะครับเข้ามาใกล้เลยแล้วก็ดูปรากฏว่า it's a puppy. It's a puppy นะครับมันเป็นลูกหมาหรือว่าลูกสุนัขนั่นเองนะครับ Let's take it home. Let's take it home นะครับ พามันกลับบ้านกันเถอะนะครับ จะแสดงว่าจะเอาไปเลี้ยงนะครับเจอสุนัข ในถังขยะนะครับก็ จะ น่า เอ็นดูนะครับชอบเกิดความชอบก็เลยอยากพากลับไปเลี้ยงนะครับ ทีนี้ช็อตสุดท้ายนะครับ
I have a puppy. I love dogs.
ทีนี้ก็อุ้มเป็นของตัวเองเลยนะครับแล้วก็บอกว่า I have a puppy. I have a puppy. I love dogs นะครับ ฉันเนี่ยมี ลูกสุนัขหนึ่งตัว I love dogs ฉันเนี่ยรักสุนัขนะครับ ทีนี้มาดูหน้า113นะครับเป็น กิจกรรมข้างบนนะครับ practice นะครับเป็น ให้ฝึกนะครับฝึกอ่าน2ประโยคนะครับก็คือประโยคแรก I have a dog ฉันมีหมานะครับ I love dogs นะครับฉันรักหมานะครับฉันมีสุนัขฉันรักสุนัขนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ประโยคแรกนะครับ I have I have แปลว่าฉันมีนะครับตามด้วยจำนวนของสัตว์นะครับก็คือจำนวนบวกชื่อสัตว์นะครับที่เราต้องการที่จะบอกว่ามีนะครับตามภาพเนี่ยสุนัขหนึ่งตัวก็ I have a dog. I have a dog นะครับแต่ถ้ามีสุนัขสองตัวก็ I have two dogs นะครับ ประโยคที่สอง ประโยคที่สองเนี่ยจะบอกว่า I like นะครับฉันชอบนะครับฉันชอบ ฉันชอบสุนัขนะครับก็ I like ตามด้วยชื่อของสัตว์ที่เป็นพหูพจน์ นะครับตามด้วยชื่อที่เป็นพหูพจน์นะครับเพราะว่า เราชอบนี่ก็คือเราชอบ ทุกตัวเลยที่เป็นสุนัขเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเติม s เข้าไปนะครับแต่ถ้าเราบอกว่า I like a dog เนี่ยชอบแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเจาะจงเป็นการเจาะจงอีกนะครับทีนี้ ชอบแค่อาจจะเป็นชอบแบบมีตัวเดียวอย่างนี้นะครับ แต่ว่านี่เราชอบโดยรวมก็คือ เวลาเราพูดเนี่ยก็ต้องเติม s เข้าไปนะครับก็คือ I like dogs นะครับ ทีนี้มาดูนะครับแมวนะครับ แล้วก็พูดเลยนะครับว่า I have a cat นะครับ ต่อไป I like cats นะครับ I have a cat I like cats นะครับ ต่อไป ปลาทองนะครับปลาทอง I have three goldfish นะครับ I have three goldfish นะครับ ฉันมีปลาทองนะครับ3ตัวนะครับ goldfish เนี่ยไม่ต้องเติม es เข้าไปเพราะว่ามันเป็นได้ทั้ง plural และก็ singular นะครับ ต่อไป I like goldfish นะครับ I like goldfish ฉันชอบปลาทองนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ นกนะครับมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับมี8ตัวก็ I have eight birds นะครับ I have eight birds นะครับ ก็ I like birds นะครับ I like birds นะครับเติม s เข้าไป ทีนี้อีกคำข้างล่างนะครับ listen and read นะครับ listen and read คือให้ฟังแล้วก็อ่านนะครับ ทีนี้มาดู
Track 26. Study more.
Number 1. Listen and read.
Tina, do you have birds?
No, I don't. I have a dog.
มาดูนะครับ ผู้ชายที่นั่งอยู่นะครับพูดว่า Tina do you have birds Tina เรียกชื่อนะครับนี่ Tina do you have birds เธอมีนกไหมเธอมีนกไหมนะครับเป็นประโยคคำถามแบบ yes no question นะครับเธอมีนกไหม Tina ก็บอกว่า no I don't ไม่ฉันไม่มีนะครับ I have a dog ฉันมีสุนัขหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้หน้า114นะครับ 114บอกว่า What pet do you have, Bill? What pet do you have, Bill? อันนี้เป็นคำถามแบบ WH question ต่อนะครับเป็นการถามว่า Bill นายมีสัตว์เลี้ยงอะไร Bill ก็ว่า I have a bird. I have a bird. ฉันมีนกหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้มาฝึกนะครับข้างล่างเป็นกิจกรรม practice in pairs นะครับเป็นคู่นะครับ ซูบอกว่า ซูนะครับคุณแม่ ผู้หญิงคนนี้นะครับบอกว่า Sue, do you have pets? ซูเธอมีสัตว์เลี้ยงไหมDo you นะครับ do you have ขึ้นต้นด้วย verb to do นะครับแสดงว่าเป็นคำถามแบบ yes no question นะครับ Do you have pets? เธอมีสัตว์เลี้ยงไหม Yes, I do นะครับไหมขึ้นต้นด้วย do นะครับเวลาเราถามขึ้นต้นด้วย do ลงท้ายด้วย do นะครับ Yes, I do นะครับ Yes, I do สู่ตอบนะครับ Yes, I do มีค่ะ ทีนี้ก็ถามต่อว่า What pets do you have? แล้วเธอมีสัตว์เลี้ยงอะไร I have a rabbit. ฉันมีกระต่ายหนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นการสนทนาโดยใช้ประโยคคำถามทั้งสองรูปแบบเลยก็คือประโยคคำถามแรกที่เขาใช้ก็คือ W yes no question นะครับถามว่ามีไหมมีสัตว์เลี้ยงไหม ก็ตอบว่ามีมีเสร็จแล้วก็ถามต่อว่ามีอะไรมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับมีสัตว์เลี้ยงอะไรนะครับโดยใช้คำถามแบบ WH question ต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again, Unit 6 Lesson 2. Goodbye.